อันนี้เดี๋ยวผมขอตรวจสอบกล้องแป๊บนึงนะครับว่ายังใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับกล้อง ก็สภาพยังดีมากเลยครับก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีและสมบูรณ์ครับอุปกรณ์ก็ถือว่า ครบถ้วนครับอันนี้ก็ ผมดูจากสภาพแล้วผมให้กล้องนี้นะครับก็11,000นะครับ
อยากจะได้เพิ่มอีกนิดนึงได้ไหมคะเพราะว่ากล้องนี้มันก็เป็นกล้องแบบ เก็บมานานแล้วมันมีความทรงจำหลายอย่างด้วยอ่ะ ขอดันอีกนิดนึงได้ไหม
เป็น มันเป็นความทรงจำแบบไหนช่วยเล่าให้ผมฟังได้ไหมอ่ะ
ก็ตัวนี้เอา ไว้ถ่ายกับครอบครัวละค่ะ มีทั้งคุณพ่อคุณแม่พี่สาวแล้วก็ น้องหมาด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มีพวกเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็ ค่อนข้างที่จะแบบความทรงจำดีเราไม่อยากจะแบบว่า จริงๆเราไม่อยากขายหรอกแต่ว่ามันนานแล้วอะเก็บไว้นานแล้วก็เลยว่าอยากจะลองเปลี่ยนรุ่นใหม่อะไรอย่างนี้
ผมเข้าใจเลยครับเรื่องความทรงจำตรงนี้เพราะว่า มีเรื่องราวความทรงจำที่เราได้บันทึกคนสำคัญในชีวิตเรา นะครับผมก็เข้าใจอยู่ในเรื่องนี้ก็ เพิ่มให้คุณเป็น13,000 บาทครับเพิ่มจากเดิมอีก2,000นะครับก็ลองพิจารณาดูนะฮะว่ามันโอเคไหมแต่กล้องสภาพสวยแบบนี้ผมก็ ยินดีครับประมาณนี้
เอองั้น เก็บไว้ก่อนดีกว่าค่ะเพราะว่า ทำใจไม่ได้ แม่ซื้อให้ด้วยยังไม่อยากขาย ต้องขอโทษด้วยนะคะ
นั่นจริงนะครับผมก็ ก็คิดว่าลูกค้าคงใจอ่อนนะครับแต่ว่าผมก็เข้าใจดีครับว่ากล้องบางทีบางครั้งมันก็ทำใจยากเหมือนกันนะมันไม่ใช่แค่แบบสิ่งของหนึ่งมัน เป็นเรื่องยากมากที่จะตัดสินใจขายของที่มีค่า กับเราเนี่ย เราควรที่จะ เก็บรักษามันไว้ก็ผมก็ยินดีครับยินดีที่ ลูกค้าอยากจะเก็บมันไว้ผมก็ถือว่าเห็นด้วยครับ
แต่ ดีจังเลยนะคะที่แบบ มารับซื้อถึงที่ด้วยแล้ว วันนี้ก็ไม่ได้กล้องเรากลับไปด้วยอ่ะคงไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะ
อ๋อยินดีครับเดี๋ยวผมขอเก็บอุปกรณ์กล้องให้คุณนะครับ สักครู่นะครับ อันนี้ผมเข้าใจครับลูกค้าบางที เราอาจจะ ไม่ได้ต้องการจะปล่อยมัน แต่ว่าลูกค้าสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ตลอดเรายินดีประเมินราคาให้คุณนะครับ เราเข้าใจครับว่าความทรงจำมันมีค่ากว่าเงินนี่ผม ขอเก็บของแล้วก็ คืนคุณลูกค้าก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าวันนี้ลูกค้าไม่ขายก็ ไม่เป็นไรครับแต่ว่าครั้งต่อไปถ้าเกิดอยากขายขึ้นมาก็นึกถึง Beginner Camera ครับเรายินดี ที่จะ รับซื้อกล้องของคุณรับซื้อความทรงจำของคุณครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่แบบให้คำแนะนำดีๆเราก็ รู้สึกดีกับตัวนี้จริงๆแล้วทางร้านก็ใจดีด้วยแหละขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้คำแนะนำถ้าตกลงตัดสินใจใหม่อีกครั้งหนึ่งจะทักไปอีกทีหนึ่งค่ะ
ได้ครับยินดีเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดี